ต้มยำอมรินทร์วันพุธนี้พบกับอีกมุมหนึ่งที่ sensitive สุดๆ ของนักร้องสาวมั่น หวาย ปัญธิสา
เป็นคนที่ร้องไห้ตลอดเวลา
ใช่แล้ว
ร้องไห้กับทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ดีใจเสียใจ
นี่น้ำตาคลอแล้วเนี่ยลูก
sensitive แล้วก็แบบเป็นคนที่ feel อารมณ์มาก
ล่าสุดเธอไปสอบใบขับขี่มา สอบไม่ผ่าน ร้องไห้
เดี๋ยวนี้มันเป็นเซ็นเซอร์ใช่ไหมคะเขาจะบอกหมายเลข3ไม่ผ่านค่ะ หนูก็จะแบบ กั้นน้ำตา
และมาอร่อยกับการทานปลาร้ารูปแบบใหม่จากร้านปลาร้าแลบ
อันนี้จะเป็นวาซาบิบอง
วาซาบิบอง
อุ้ยชอบชื่อ
ใส่ปลาร้าด้วย
ใช่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมัสตาร์ดบองครับแล้วก็อันนี้จะเป็นซัมจังบอง
อร่อยมาก
อร่อยมาก
แซ่บพร้อมกันวันพุธนี้เที่ยงครึ่งในต้มยำอมรินทร์